สวัสดีครับผมบ่าวสุวรรณเช่นเคยนะครับวันนี้พามา ชมสวนนงนุช พามาขี่ช้างนะครับ แล้วเราไป เข้าไปเบิ่งข้างในกันนะครับ บรรยากาศข้างในเป็นจั่งซี้ครับ ครับ เบิ่งตะบองเพชรนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่สวนนงนุชพัทยาค่ะหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกนะคะบนเนื้อที่กว่า
ตะบองเพชรนะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะคะซึ่งเรามี
แม่
นะ
สวนสวยมากกว่า
บอกแม่หวี
สี่สิบ สวนด้วยกันนะคะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับท่านที่มา
มาผมบอกเองนี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์ได้ ครับ
ครับ
เป็นกลุ่มคณะ
พาเบิ่งตะบองเพชรนะครับ
นะคะหรือจะมาเป็นครอบครัว
วันนี้
สวนตะบองเพชรมานี่
แบบนี้เลยสำหรับวันหยุดแบบนี้
วันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สวนนงนุชครับ
เสาร์อาทิตย์แบบนี้ค่ะ
สวนนงนุช
เราก็จัดกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่บริเวณสวนตะบองเพชรหนึ่งสวนลอยฟ้าแล้วก็สวนปีกผีเสื้อนะคะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะสำหรับขบวนแห่คาร์นิวัลนะคะซึ่งก็จะมีทั้งนักแสดงชายหญิงแล้วก็โดยเฉพาะนักแสดงทางเรือรวม
วันนี้มา
น้ำยางแข็งเลยเนี่ย
ถึงช้างแสนรู้นะคะที่จะมาสร้างความสุขความน่ารักสร้างสีสันความสนุกสนานกันอีกสักครู่เดียวท่านใด
ปานเอ็นเลย สวยงามเลยครับเนี่ย สุด
ครับ
ที่อยู่บริเวณนะคะสวนปีกผีเสื้อ
ยอดอีหลี เดี๋ยวเขาจะไปหมองไหนต่อนี่
บริเวณทางเข้า
ก็ไปเดี๋ยวเราไปสวนไดโนเสาร์นะครับ
ตะบองเพชรหนึ่งรวมถึงสวนลอยฟ้าบริเวณห้องอาหารนิวัฒน์ก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนค่ะอยู่ให้กำลังใจกันสักครู่เดียวร่วม
อ๋อไปไดโนเสาร์ ไปเบิ่งสวน ไปเบิ่งไดโนเสาร์ก่อนนะครับ
เอา
หัวใจค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนไดโนเสาร์นะครับเนาะไปมาเบิ่งกัน
สำหรับนะคะท่านที่เดินทางมาถึงวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะแวะไหว้พระเก้าวัดกันด้วยนะคะเพื่อเป็นการขอพรนะคะเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านค่ะ
เร็ว
ที่นี้ได้เวลาแล้วค่ะสำหรับขบวนแห่คาร์นิวัลของเรานะคะตอนนี้ขอเชิญพบกับขบวนแห่คาร์นิวัลจากสวนนงนุชพัทยาได้เลยค่ะ
ไปไปคุณ
ไปเบิ่งสวน
หาเราก่อน หาเราก่อน <laughs> หาเราก่อน
ครับนี่ก็สวนลอยฟ้านะครับ ป้าเบิ่งสวนลอยฟ้า มีช้าง นี่ตัวยังไงนะครับเนี่ย โอ้มันนี่ก็
แค่เราไปจับได้สร้าง
อันนี้คือเก้าวัดครับ
อ๋อเก้าวัด
เก้าวัดครับผม
สวยงามอีหลีนะครับเนี่ย บ่าวสุวรรณพา ชม สวนนงนุช อยู่พัทยามาหลายปีแล้ว บ่เคยเข้าจักเที่ย <laughs> เป็นครั้งแรกนะครับ
เรื่อยก็ได้
ผ้า ถ่ายรูปคู่กับช้าง
ไอ้เอาไปแลกได้ยี่สิบให้ใต้นะแต่จะให้สร้าง
แดกคือไส
เอาไปแลก
เมียฝรั่งกำลังอยู่ถ่ายรูปกับคู่กับช้างครับ
หนึ่งสอง
โอ้เมียฝรั่ง
มองมองมอง
สร้างหน่อยครับ
น่ารักจังเลย
ว้า
อายุเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้มไหมอุ้มไหมบ่ได้กดกล้อง โอ้ยตาย <laughs> บ่ได้กดกล้อง บ่ได้กด ไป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 อย่าอยู่โดน อยู่โดนบ่ได้ อยู่โดนบ่ได้
ลืมกดเดี๋ยวมาหันน่ะ
ลืมกดมาหันกดเออกดแล้ว
หยุดเอาไม่หยุดเลย สวนไดโนเสาร์นะครับ
ไปหาทางเขาน่ะ
มีแต่ภาษางามๆนะครับนั่นน่ะ <laughs> <laughs> เออ มักเด็กหน่อยเลยนะ
เล่นก็ได้มาจะฟังกันได้หน่อย
<laughs> พาไปดินแดนเมืองไดโนเสาร์นะครับ มาฝูงลิงครับ อุตังอุตังอลังอาตัง
นี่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 รูปนี้จะงาม เห็นไหม
นี่นะ เขาไปนั่งนะเนี่ยฝรั่ง
ไอ้ถึงไปนั่งข้างหัน ลูกลิงน่ะ ลูกลิง บัดยังตีอากาศมาสร้างว่ากา
หุ่นสวนลอยฟ้า
ไป
วู้ครับเขายางกัน
กันไป อยากยิ้มก็คือลิง ถ่ายแต่
พักก่อน
ไปใส่ต้อนนี่
ไดโนเสาร์ บ่ายโมงขอบคุณ
กำเนิด วานอน อุลังอุตัง
ที่แรกมันคิดว่าเอาไปใส่ก็สั่งหน่อย
ครับ ไปเบิ่งไดโนเสาร์กันครับ ไปเลย
สำหรับท่านที่นะคะบอกว่าอยากจะได้บรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศในการเที่ยวชมสวนนงนุชพัทยานะคะ
เมียฝรั่งคือเก่า
นั่นคือบริเวณชั้นสองของสะพานสกายวอล์คค่ะ
<laughs>
ท่านสามารถที่จะเดินขึ้นสะพานสกายวอล์ค
บรรยากาศภาพโดยรวม งามอีหลีครับเดี๋ยวมันเขามาได้เขามาสัมผัสเบิ่งแล้ว บ่ผิดหวัง ดินแดนไดโนเสาร์อันกว้างใหญ่ นี่แหละครับ มีหอระฆังพร้อมนะครับเนี่ย มันกระป๋อมใหญ่ครับ กระถางใหญ่ข้อแหลข้อเขียว <laughs> ตัวใหญ่ หมดแล้วครับ ดินแดนไดโนเสาร์ พอแล้วครับ ตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะขอภาพพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ก็ได้เจ้าหน้าที่ในนี่นะครับพามาเที่ยว สวยงามมากเลยครับเนี่ย อ้าวมาตีละครั้งหน่อยเร็ว
ไหนนะพี่ครับไหนนะนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ชมรมคนขับไททันนะครับ เราอยู่ที่
อาเมียฝรั่งมาเที่ยวเราเหมือนเดิม นางเอกของเราประจำช่อง
อ๋อราคาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
อันนี้ก็คือ ฝูงหมูป่า เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย มีแต่เขี้ยวตันทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> งามอีหลีครับ
นี่ครับใครอยากมาเที่ยวกัน
ภาพมุมสูงนะครับเนี่ย ครับ มาเบิ่ง ฮอดแล้วครับ สถานที่ เมืองไดโนเสาร์ พาหลานน้อยมาเที่ยว ยิ้มนะเนี่ย เบิ่งกล้องแหน่เร็ว บรรยากาศร่มเย็นสบายมากเลยครับเนี่ย แขกมีแต่ตัวใหญ่ครับอยู่ข้างล่างบ่กล้าลงไปเลย ย้านมันกัด อายุ เป็นหมื่นๆปีไปแล้วครับเนี่ย โอ้นี่คอยาวบักจังยาวนะครับเนี่ย
ไดโนเสาร์อ่าตอนนี้ตั้งได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบ สายพันธุ์ครับ แปดร้อยสิบสี่ ตัวตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
หลายสายพันธุ์มากเลยครับ
ทางด้านขวามือเลยครับผมไดโนเสาร์
ได้มาสถาน ล่ามไดโนเสาร์นะครับ
นี่อีกตัวหนึ่งตัว
มีใครมีบัตรมีตั๋วพร้อมกลับไหมครับผม ถ้าพร้อมกลับขออนุญาตเก็บบัตรเก็บตั๋วด้วยนะครับผม
บรรยากาศ
ไปเลยอีลิทวนขึ้นวนเลยครับ
ไอ้กูจะทัดมัน
ไม่ได้ต้องต้อง
คือไปถ่ายรูปเร็วๆหนูว่ามันกัดด้วยนะ <laughs> ขึ้นไปอีกเลย กล้าขึ้นไปวะ พี่พี่มันแดดเร็วๆ ไปนั่งกัน ของผมกันนะ มันจะมีชื่อแต่ละตัวของมันนะครับ ปาด ตัวน้อยๆก็มีมันนี่ เพิ่นบางนึงอ้าปากลิ้นแดงคาลาดเด้อ <laughs> เมียฝรั่งครับ
แหม บอกเขาบอกเหนื่อย
นี่คือไก่น้ำเที่ยวเฮา
มาเที่ยวสวนนกก็มาเที่ยวให้
ไม่เอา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 ไปเลี้ยงเฮา เอาเมียฝรั่งเอาไปเลี้ยง <laughs> มันจะครบข้อด้วยนะ
กัดแขนกัดแขนกัดแขน
เป็นตะมึนตะเดือเด้นี่
จะดื้อเนาะเออ ไอ้ไอ้ยังกันแห้งแล้ว ขาหักแขนหัก
ครับเบิ่งกระป๋อมไงครับ เป็นประตูเป็นยานก็เลยนะ เอาไปก้อยซะมันแดงก็ดีเนาะ ห้องอ่างอ่างอ่างให้แต่ละตัวเลย
ตัวได้ห่างเจน
เนี่ยบักห้านี่แถวแหลมมาด้วยนี่ แถวแหลมสักหลากก็เลย ตั้งงามดีเนาะ นี่เป็นไข่มันนะครับนี่ สงสัยสิหวงไข่แหละมันฮ้องเอืออาเอืออาอยู่
อันนั้นลูกไดโนเสาร์
ยังดูไดโนเสาร์
อ่ะ อันนั้นลูกไดโนเสาร์
มันหวงไข่นะครับนี่ ฮ้องเอืออาเอืออาอยู่ นี่ยังนี่บักห่านี่คือลายแท้นี่
เหี้ย ถ้าปัจจุบันก็คือเหี้ย
โอ้นี่ มีชื่อของมันอยู่
ถ้าปัจจุบันก็เป็นอาจจะเป็นตัวเงินตัวทอง
ครับ กับ พาไปอยู่เมืองไดโนเสาร์นะครับเนาะนี่ตอนนี้ หลายผายไปตะไนเบิ่งบ่ทั่วเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้บ่าวสุวรรณนำด้วยนะครับเด้อกินเล่นเที่ยวอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ